สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่โอนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่โอช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมเซลโอนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับที่คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยที่นี่นะครับสำหรับสาขานะครับของเราตั้งอยู่ที่ ตรงข้ามสำเพ็งนะครับสำเพ็งโคราชแล้วก็ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปบายพาสออกไปทางขอนแก่นนะครับของเราอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาทักทายได้นะครับ
โอเคครับ
ถ้ามาแล้วไม่อยู่ก็โทรหาก่อนนะ <laughs>
<laughs>
อาจจะจองกับคนอื่นก่อนก็ได้
ครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกมานานเท่าไหร่แล้วครับพี่โอ
ต้องขอย้อนความมานิดนึงนะครับก็คือเข้าทำงานครั้งแรกวันที่ 16 พฤศจิกายน 2546 นะครับโดยเป็นเด็กฝึกงาน ทำหลายแผนกมาก่อนนะครับแล้วก็พอประมาณสักกลางปี 47 นะครับก็เริ่มเป็นที่ปรึกษา การขายรถเล็กก่อนนะฮะคือรถปิกอัพนะครับพอเข้าย่างก้าวรถบรรทุกก็ประมาณปี
ครับ
50 51 นะครับสำหรับอยู่ในวงการรถบรรทุกก็ประมาณ 10 กว่าปีครับประมาณ 12 หรือ 13 ปีครับ
เรียกว่าอยู่ในวงการมานานแล้ว
ถ้า ก็ถือว่านานนะฮะโอเคนะ <laughs> ได้เห็นอะไรมาหลายๆอย่างหลายๆรุ่นนะฮะรุ่นเปลี่ยนผ่านก็ได้เห็นนะครับตั้งแต่ 270 320ที่ทำชื่อเสียงให้อีซูซุนะครับพวก
อ๋อ
10 ล้อ
ก็เป็น ยูโร2ใช่ไหมครับ
ยูโร 2ครับยูโร2 นะครับ
อ๋อช่วงยูโร2ตอนนี้เป็นยูโร3แล้วใช่ไหมครับ
3ใช่ยูโร 3ฮะ
ครับ กว่าจะมาเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกนี่ยากไหมครับพี่โอเพราะเมื่อก่อนตอนนั้นพี่โอบอกว่าเป็นรถ
ยูโรเล็กมาก่อน
เล็กก่อนคือปิกอัพใช่ไหมครับของอีซูซุ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ก็ถามว่ายากไหมครับขึ้นมันขึ้นอยู่กับใจเรารักไหมครับคือถ้าเราถ้าใจเรารักเราก็อ่านหนังสือแคตตาล็อกอะไรมันมีให้เราศึกษานะครับแล้วก็ตัวถังก็มีอู่ต่างๆเข้ามา support เรานะครับเราก็ศึกษาเหมือนกันเพราะเมื่อเราได้ศึกษาสองส่วนคือจากการเรียนรู้ของเราแล้วก็จากอู่ต่อตัวถังแล้วก็การใช้งานจริงจากลูกค้านะครับ
ครับ
เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆเมื่อเวลาเราคุยกับลูกค้าเราก็
อืม
ไม่รู้สึกอะไรฮะเกรงเก้อเขินนะครับเพราะว่าเราสามารถคุยโต้ตอบกับลูกค้าได้ทุกเรื่องอยู่แล้วครับเรื่องรถเรื่องตัวถังนะครับ
ครับ ครับแล้วพี่โอเรียกตัวเองว่าที่ปรึกษาการขายเนี่ยผมกำลังสงสัยว่าแล้วที่ปรึกษาการขายกับเซลล์ขายรถเนี่ยมันเหมือนกันไหมครับ
มันเซลล์ขายกับที่ปรึกษาการขายมันอยู่ยืนอยู่คู่กันนะฮะแต่ว่าที่ปรึกษาการขายครับมันจะเหลื่อม กับเซลล์ขายนะครับก็คือเซลล์ขายก็
ครับ
จะขายรถนะครับแล้วก็พยายามมุ่งเน้นเรื่องการขายใช่ไหมครับก็ อาจจะแนะนำผลิตภัณฑ์ แนะนำตัวรถนะครับแต่ว่าที่ปรึกษาการขายครับก็มันก็มากกว่าการขายรถเช่นนะครับ ปรึกษาเรื่องประกันภัยการจดทะเบียนนะครับเรื่องภาษี นะครับหรือว่า
ครับ
ยังไงล่ะคือมันปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับลูกค้ารู้สึกมั่นใจหรือว่า เขาคิดว่าเราช่วยเขาแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องก็คือเป็นที่ปรึกษา ได้ทุกๆเรื่องสำหรับ
อืม
ลูกค้านะครับ
ครับถ้าอย่างนั้น แสดงว่าที่ปรึกษาการขายก็ต้องเป็นมากกว่า
มากกว่าเซลล์ขายใช่ครับใช่
คนขายรถหรือเซลล์ขายรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าอย่างนั้นพี่โอมีการพัฒนาตนเองอย่างไรครับเกี่ยวกับอาชีพงานขายรถบรรทุกที่เรียกตัวเองว่าที่ปรึกษาการขายครับ
อ๋อก็คือจะ ศึกษาผลิตภัณฑ์ ของเราเองของอีซูซุเองนะครับ ที่มีมาใหม่ว่ามันมีรุ่นไหนใหม่มาบ้างก็คือจากโบรชัวร์จากแคตตาล็อกนะครับแล้วก็ศึกษา รุ่นรถของคู่แข่งนะครับว่ามันมีรุ่นไหนที่มันตรงรุ่นของเรามันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับหรือจุดขายของเราคืออะไร
ครับ ครับ
หรือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตบ้างจาก YouTube อะไรเงี้ยครับก็คือเราก็พยายามหาความรู้นะครับคือเราจะได้ไปคุยโต้ตอบกับลูกค้าได้นะครับ
ครับ อืมเพื่อที่จะเลือกรุ่นรถให้ตรงกับงานของลูกค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รุ่นรถให้ตรงแล้วก็ตัวถังให้ตรงด้วยนะครับ
อืม
คือลูกค้าซื้อไปแล้ว มันสามารถจบได้ก็คือตอบโจทย์ลูกค้าได้ครับ
อืม
คือใช้งานได้อย่างเหมาะสมคุ้มค่า ประหยัด ต่างๆก็คือสามารถให้ลูกค้าไปต่อยอดหรือไปทำกำไรทางธุรกิจได้นะครับคือไม่ได้ว่าซื้อผิดรุ่นแล้วซื้อตัวถังแบบผิดประเภทไปนะครับ
ครับ อืม แล้วพี่โอมีวิธีสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรให้กับลูกค้าครับว่ารถที่เขาซื้อเนี่ยมันจะไม่ผิดรุ่นหรือ เงินที่เขาจ่ายลงไปเนี่ยมันคุ้มค่าครับ
ก็คือจะ พยายามเสนอทางเลือกให้ลูกค้า
ครับ
หลายๆรุ่นนะครับเช่นรถบรรทุก6ล้อเราก็ต้องมีNMR 130 NPR 150นะครับ
ครับ
NQR 175 FR 190 MR 210 FTR 240
อืม ครับ
เราก็สโคปว่า น้ำหนักบรรทุกประมาณกี่ตันนะครับที่ลูกค้าจะบรรทุก
อ๋อ ครับ
แล้วก็เรื่องตัวถัง
อ๋อก็คือ
นะครับ
scope รุ่นแล้วก็เหมือนสร้าง choice สร้างทางเลือกให้ลูกค้า
ใช่ครับใช่
ได้เลือกที่คือรถอีซูซุมีหลากหลายรุ่นพี่โอจะสามารถ
ใช่ครับใช่
scope ให้ตรงกับ ธุรกิจของกลุ่มลูกค้าได้นะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่แล้วก็มีระยะต่อตัวถังด้วยนะครับ
อ๋อให้เลือกนะครับ
ในบางรุ่นก็มีเช่น NPR นะครับก็มี4เมตร30กับ4เมตร90มี 2ช่วงความยาวครับ
ครับ ครับ อืม
เราก็ต้องสโคปว่ารุ่นที่เหมาะสมกับลูกค้าคือช่วงความยาวเท่าไหร่ด้วยนะครับ
อ๋อ
เลือกทั้งแรงม้าเลือกช่วงความยาวด้วย
ครับ
ก็คือไม่ให้รู้คือทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามาเสียดายทีหลังถ้ารู้อย่างนี้ซื้อรุ่นนี้ดีกว่าครับบางทีมันเป็นการซื้อแล้วมาเสียดายทีหลังถ้าต่างกัน50,000
อ๋อ อ๋อ
บาทรู้อย่างนี้ เราเอารุ่นนี้ดีกว่าที่มันราคามันต่างกัน50,000 บาทนะฮะ
ครับอย่างคำกล่าวรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใช่ไหมครับ
<laughs>
ครับเชื่อว่าคงประสบการณ์ในวงการของพี่โอมีกว่า13ปีแล้วนะฮะ
ครับ
เชื่อว่าคงจะผ่านประสบการณ์อะไรดีๆมาเยอะแล้วก็สามารถแนะนำรุ่นรถให้กับลูกค้าได้ตรง
ตรงรุ่น
ความต้องการ
อ่าฮะ
ตรงรุ่นด้วยลูกค้าถึงไว้วางใจนะครับแล้วก็
ครับ
พูดถึงความสำเร็จนะครับหรือสิ่งที่ประทับใจในอาชีพงานขายรถบรรทุกพี่โอครับตลอดเวลาที่ผ่านมา อะไรที่ทำให้พี่โอประทับใจมากที่สุดครับ
ประทับใจก็คือวันที่ ลูกค้านะครับ วันที่ลูกค้ามารับรถนะครับ
ครับ
วันที่มารับรถแล้วมาถึงโชว์รูม ลูกค้าส่วนใหญ่ครับจะไม่ขึ้นมาโชว์รูมแล้วมาจ่ายเงินนะครับลูกค้าจะต้องเดินไปดูรถก่อนนะครับ
ครับ
พอวันที่ลูกค้ามาดูรถหรือเห็นรถเขาอะครับแล้วเขารู้สึกว่ายิ้ม รู้สึกว่าเขามีรอยยิ้มของลูกค้าครับรู้สึกว่ารถเขาสวยมันเด่นนะมันตรงตามสเปคหรือว่าตรงตามที่เขาสั่งหรือเขาอยากได้เงี้ยครับมันเราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ในความภูมิใจของเขาเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือว่า ไอ้รู้สึกลูกค้ารู้สึกพึงพอใจหรือว่า ภูมิใจที่ได้ซื้อรถคันนี้เพราะว่ารถหนึ่งคันมันอาจจะเป็นทั้งชีวิตของเขาก็ได้ที่จะเก็บเงิน
อืม
กว่าจะซื้อรถคันนี้ได้ครับ
ครับ
เราก็พยายามใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีครับพยายามจะไปใส่ในรถคันนั้นที่เราขายอย่าง ใส่ใจให้เขาครับ
ครับ
ทำให้เขายิ้มได้ก็รู้สึกภูมิใจครับ
ครับ อยากฝากอะไรถึงลูกค้าหรือผู้ที่ใช้รถบรรทุกบ้างไหมครับ
อยากฝากถึงลูกค้านะครับก็คือว่า รถ อีซูซุนะครับหรือรถทุกยี่ห้อเหมือนกันนะครับก็คือว่าถ้าเราใช้งานอย่างถูกวิธีนะครับซ่อมบำรุงรักษาตามระยะ เวลา นะครับมันก็อยู่กับเราได้นานนะครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝาก ผมโอนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายที่คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับถ้าสนใจรถบรรทุกขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับก็ โทรมาตามเบอร์นี้ได้นะครับ 0817901245 หรือ add ไลน์ก็ save เบอร์ก็ไลน์จะเด้งขึ้นแล้วก็ทักมาได้นะครับ
นี่สิครับนักขายตัวจริง
น่านะ
นะครับอีกคำถามครับคำถามสุดท้ายนะครับถ้าจะต้องให้พี่โอ เป็นรถบรรทุกเป็นรุ่นอะไรครับ
เป็น FXZ 360 แรงม้าครับ
เพราะอะไรครับพี่โอ
10 ล้อ 360 แรงม้ามันจะเป็นรถที่ลากพ่วงนะครับ
ครับ
มันยาวสูงสุดได้ถึง 18 เมตร ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ครับ
มันรู้สึกมันรู้สึกมันใหญ่
แล้วมันยาวด้วยใช่ไหมฮะมันใหญ่มันยาว
มันบึกบึนด้วย มันยาว <laughs> มันรู้สึกมันบึกบึนครับมันสวยงามนะครับ แล้วก็มัน คนขับหลายๆคนก็จะใฝ่ฝันเหมือนผมเหมือนกันครับว่า สักวันหนึ่ง ได้ขับรถ 360เหมือนบางคนก็สักวันหนึ่งจะได้เป็นเจ้าของ 360 เหมือนผมเหมือนกัน สักวันหนึ่งถ้าเราได้ ขาย 360 มันก็รู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจที่ขายรถ ที่มันสวยๆหรือมันหล่อๆได้อย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกดีใจครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โอมากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ